ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะฮะตอนนี้ลุงช่างสตาร์ทรถแล้วนะคะทีมงานพร้อมนำกระเป๋าขึ้นรถแล้วนะคะตอนนี้ อ่ะลุงพันภารกิจด่วนไปด้วยนะ เอฟ ซี นะนะเขาเรียกว่าภารกิจให้ไปด้วยนะฮะจ้ะ อ่ะ อ่ะกระเป๋าพร้อมนะ เอฟ ซี กระเป๋าพร้อมคนพร้อม อ่ากระเป๋าโพะ
โอ้ที่นั่งที่นั่งกระป๋อง
โอ้บ่ได้เปิดเพลงขับแค่นอน
อ๋อยังว่าบ่าวมืดนะวะ
ว่า
เพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ
บ่ติดได้แต่ว่าติดเดียง
ว้าวลุงช่างแต่งตัวรอเลยนะวันนี้
สวัสดีครับพี่น้องซีที่เคารพรักทุกท่านนะครับโมเดล Channel นะครับหลังจากที่ทางช่างนะครับทำการล้างรถเรียบร้อย
อ่ะก็ ชุดสบายๆนะของการเดินทางของลุงช่างนะวันนี้
ก็กำลังจะขึ้นรถบริเวณ
อ่า
ลานจอดรถนะครับ
รองเท้าสกอร์
นะครับ
ยีนส์
ที่เรียบร้อยก็
เสื้อยืดนะคะ
เตรียมความพร้อมนะครับในส่วนของกระเป๋าต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้อง
นะพอฟื้น
ตอนนี้นะครับไทยบ้านนอกเยอะครับ
เสื้อ YouTube นะนี่ค่ะ นะเพราะว่าพอฟื้นมีเสื้อ YouTube ทุกตัวเลยทุกสีทุกวัน
หลังจากที่ทาง นะครับ
ดูน้องหมาสองตัวนะโอ้ชำเลืองดูแล้วน้องหมาสองตัว
ยูทูบเบอร์เรานะครับขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
มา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 
อ่าน้องหมาบอกว่าอยากไปด้วยอยากไปด้วยนะนั่งชะแงชะเง้อนั่นน่ะ
ก็ถือว่าในช่วงเวลานะครับ
อ่ะกระเป๋านะกระเป๋า
ตอน ยังไม่สายเกินไปครับ
โอ้
ท้องฟ้าก็สวยงาม
ทางคักแท้บ่เป็นจะเหยียบเลยนี่
ก็เบื้องต้นนะครับก็จะมีทาง
ค่ะ
หาที่
รถของเรานะครับ
เป็นไรครับผมเป็นไรครับผม เป็นไรครับผม
ของคุณเฟื่องครับ
โอ้ <laughs> ไม่อยากเปิดเผยตัวตนหรอครับผม
หลังจากที่ลุงช่างล้างรถก็โอ้สวยงามครับสะอาดสะอ้านครับ
พอฟื้นจองด้านหลังแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าพอฟื้นพักผ่อนพักผ่อน
เพราะว่าปวส
อ่ายืดขายืดขา นี่นะ
โอ้เป็นดีครับ ของที่เก๋
ย่า
ก็ทาง แอดซิป
อ่ะป้าก็ นู่นนะคะ ป้าไปจิ้มแจ่วหรือเปล่าเนาะลุงพันธุ์ อืมป้าไปจิ้มแจ่วหรือเปล่า เอาอย่าบอกนะจะเอา ใบแมงลักกลับไปที่สุรินทร์น่ะ
ว้าย
<laughs>
นะครับเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยนะครับ
เอาขยายพันธุ์บ่
ครับผม
โอ้ยขยายพันธุ์
โอ้นะครับก็ต้องขอบคุณ
อ่ะ
เมนประดาพ่อปลูกไว้
อืม
อุดมสมบูรณ์นะนี่ ครับผม
ลุงพันธุ์ก็เตรียมพร้อมเดินทาง
ครับผม
ครับผม <laughs>
โอ้อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าใครหรือเปล่า
ไม่หมดแล้วค่ะลุง มืดแล้ว
อันนี้มัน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 หอดูดาว
เผาเล็กนะมั้ง
อ๋อค่ะ
ใช่ครับผมใช่เอา
ไม่มีแล้วค่ะลุงไม่มีแล้วค่ะ
เมื่อวานเมื่อวานไลฟ์สดบอกบุญใช่ไหม
ครับผม
ที่แรกว่าจะเอาหมอลำมา
โอ้
อ๋อ
เฮ้ย
แต่ว่า
เตรียมเตรียมร้านหมอลำแล้วบัดนี้นะ
แต่ว่าฮานฮานมันมีแค่นี้ก็เลย
น่าจะเป็นลำกรเนาะเพราะว่าเพราะว่าลำกรใช้คนสองคนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จิโกบอกว่าอันนี้เป็นเวทีหมอลำ
ร้านไม่
จริงเหรอ
ใช่
ร้านไม่
เอ๊ะเราได้ยินว่าเป็นไอ้นั่นนะรำวงย้อนยุคนะ
นี่ไม่มี
เย้มี <laughs> จิโกจิโกเออ
ห้านหมอลำซิ่ง
ก่อนที่จะเดินทางเนาะ
อ่ะ
ก็ถือว่าวันนี้
เป็นรำวงย้อนยุคเป็นรำวงย้อนยุค
จองเลยนะพ่อนะ
อ่าพอพอฟื้นจองที่แล้วพอฟื้นจองที่แล้ว
จองที่เลยนะ
ก่อนออกไปหอมแก้มแม่ยังเนี่ย
<laughs>
ฮะ
โอ้
ก่อนออกไปหอมแก้มแม่ยัง
เตรียมนั่งเบาะหลังเบาะหลังจะได้หลับสบาย
พ่อใจร้ายอ่ะ
ใช่พ่อฟื้นแกจะได้
สบาย
ได้ละ
นอน
เอ้า
ป้าดาไม่ว่า
ส่วนส่วนจิโกกับ
ป้าดา
ไทยมานอกจะอยู่ด้านหน้าพ่อจะต้องชวนลุงช่างคุย
อยู่เฝ้านาจ้า
แต่ไม่รู้ว่าใครจะหลับก่อนใคร
ฝากด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนา
ด้วยนะครับอำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็ง
กูกินข้าวหมดก็เลยต้องเฝ้านา
อ๋อ
แรงนะครับ
ข้างหน้าไม่ข้างหน้าไม่เฝ้า
อ่ะ
มีความสุขกาย
ใช่ไหม
เอาเฝ้าอยู่ค่ะ
สุขใจนะครับ
<laughs>
ทั้งข้างทั้งนาทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง
เรียบร้อยไปฮะ
ระยะทางก็ประมาณ สี่ร้อยกว่าโลมาแล้วเนาะระยะทาง
อ่า
จากนี้ไปสุรินทร์
สี่สี่ร้อยกว่าโลค่ะ
โอ้
จ้ะ เดินทางแปดชั่วโมงบ่ สี่ร้อยกว่าโลแปดชั่วโมงถึงไหม อ่าปิดก่อนปิดก่อน อ่ะป้ามาแล้วนะคะป้ามาแล้ว อ่ะเริ่มทยอยขึ้นรถแล้วนะคะ บ่ามืดน่าจะไปกับ แอดชิดหรือเปล่าเนาะนะคะ อ่ะอันนี้ลุงช่างนะคะ โอ้ผักบุ้งเต็มเลยพี่น้อง อ่ะลุงพันธุ์ก็ นะลุงช่างให้ไปด้วยนะคะเพราะว่าจะได้ไปถ่ายคลิป นะให้ช่องมนโอมนะคะ โอ้แต่งตัวรอเลยนะวันนี้ผ้าใบนะทุกคนเลยนะแต่วันนี้วันนี้ลุงช่างไม่ได้ใส่ผ้าใบนะใส่สกอร์
ครับผม
เออปกติเพิ่นจะใส่ผ้าใบเนาะ
อ๋อ
เออแต่ป้าใส่ผ้าใบแทน
ครับ
ปกติลุงใส่ผ้าใบวันนี้ลุงใส่สกอร์
ครับ
ทุกคนใส่ผ้าใบหมด <laughs> วัน นี่ทายอม
กำลังฮิตตะกอ
<laughs> อ้าวบ่าวมืดไปกับแอดชิดจริงๆด้วย นี่นะนี่เราว่าแล้ว นะบ่าวมืดก็ไปกับแอดชิดนะ จะได้แอดชิดจะได้มีเพื่อนเนาะ อ่าแอดชิดจะได้มีเพื่อนจะได้ไม่เหงา อ่ะนะจิโกก็จะไปรอกาแฟแล้ว จิโก อ่ะตอนนี้เราก็จะขึ้นรถแล้วนะคะ เอฟ ซี นะตอนนี้ขึ้นรถแล้วพี่น้อง ไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะปาริสุมหาราชมหาลาภังปฏิทิเมนะมะนาโคอริยมิตรโยโพธิสัตโตนะโมตัสสะยะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริสุนาคราชมหาลาภังปฏิทิเมนะมะนาโคอริยมิตรโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ไม่ได้ถอดรองเท้าเลย เจ้ากันเนาะเอ้า ที่บอกค่อยเลย ไปกันหรือยัง สาธุกันหรือยังพวกขากล้อง
อ่ะนะคะลุงช่างก็เตรียมเดินทางแล้วนะคะมาไหว้องค์ปู่เนาะนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดี